มางามแท้ล่ะ นางฟ้ากะบ่ทอ มีแฟนแล้วบ่ นอน้องรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
เออ
มีแล้วอายกะบ่ว่า ปะมาอายกะสิเอา
เว้าจั่งซี้ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้ เงาะป่าบ้าใบก็ใจเดียวนะ
อายกะ อาย อายกะถึงโล มีพร้อมทรัพย์ทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเท
ต่อให้อ้ายเป็นเทวดา
วดา
น้องก็สิฮักผัวน้องคน
ผัวน้อง เอ
เดีย
ออ่ะ
ว
งอป่าบ้าใบ ยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกาย หัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายกะถึงโล อายกะฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปั๊มดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือไม่คู่
ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไปเล
ป้า
ย
ดเก่งลังเลยสุดยอดสุดยอดปรบมือลูกเก่งเก่งเดี๋ยว
ตบมือตบมือ มิลินขอเมียเช่าหนึ่งท่อน
เออ
หนึ่งสองสาม
เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป
ป้าดลูกศิษย์พี่อายเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเอง
หนูร้องเพลงอะไรได้อีก หนูร้องเพลงอะไรได้คะ
ถ้าน้องจะพาพี่ลงใต้หนูก็จำไม่ได้แล้ว
น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล
<laughs>
นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง
ปากการัง
น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน จำได้ไหม
ว่าโอ
ไม่ได้
ว่าโอ
เดี๋ยวพี่ไอไปเอาโทรศัพท์
<laughs>